ภัยเหล้ามือสองคืออะไร ความเชื่อที่ว่ากินเหล้าก็เข้าตัวเราเอง ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนั้น บอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ส่งผลกระทบกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบเชิงลบไปยังผู้อื่นอีกด้วย และเราเรียกผลกระทบเชิงลบดังกล่าวว่าภัยเหล้ามือสองนั่นเอง ภัยเหล้ามือสองคือผลกระทบเชิงลบด้านต่างๆ ที่ส่งผลต่อบุคคลรอบข้างผู้ดื่ม ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลในครอบครัว หรือบุคคลที่ท่านรู้จักเป็นอย่างดี ดังนั้นเรามาดูกันสิว่า ความอันตรายที่เกิดจากภัยเหล้ามือสองนั้นมีอะไรกันบ้าง 1. สร้างปัญหาทางการเงิน 2. ทรัพย์สินเสียหาย 3. ถูกรบกวนและคุกคาม 4. ได้รับอุบัติเหตุจากนักดื่ม 5. ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง 6. ถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ ส่งผลกระทบต่อเด็กและครอบครัว 7. สร้างความไม่ปลอดภัยหรือความไม่สงบสุขต่อชุมชนและสังคม 8. ก่อให้เกิดปัญหากับเพื่อนนักดื่มด้วยกันเอง 9. สร้างภาระในการดูแลให้แก่ผู้อื่น จากความอันตรายที่กล่าวมานั้น ภัยเหล้ามือสองส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและสร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่นมากมาย เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่ม หรือลด ละ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เพื่อความปลอดภัยต่อตัวคุณเอง ครอบครัว และผู้คนในสังคม ด้วยความห่วงใยจาก เครือข่ายงดเหล้าจังหวัดสงขลา